เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับพิธีอภิเษกสมรสของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกวังชุกในวันที่ 13 ตุลาคมครับตอนนี้นะครับชาวภูฏานเองก็ได้พระราชินีพระองค์ใหม่ไปแล้วนะครับหลังจากนี้ครับทั้งสองพระองค์นะครับจะเสด็จกลับไปที่เมืองหลวงของภูฏานกรุงทิมพูครับเพื่อร่วมเฉลิมฉลองกับประสบนิกรทั่วทั้งประเทศ Kasem intapat ถ่ายภาพปรัชญ์เกมงศาในชั่นทีวีรายงานจากเมืองปูนาคาประเทศภูฏานครับ
5 4
13 ตุลาคมนะครับวันนี้ไม่ได้เป็นแค่วันพิเศษของชาวภูฏานเท่านั้นแต่ว่ายังเป็นวันพิเศษของคนทั้งโลกด้วยนะครับสังเกตได้จากจำนวนสื่อนะครับที่มารอทำข่าวพิธีอภิเษกสมรสของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกวังชุกกับหญิงสาวสามัญชนเจตซันเปมาครับตอนนี้นะครับพวกเรามารวมตัวกันที่ปูนาคาซองในเมืองปูนาคาเมืองหลวงเก่าแก่กว่า300 ปีของประเทศภูฏานครับ